สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษของคริสเตียโนโรนัลโด้หรือ CR7 ของพวกเรานะครับผม คลิปนี้ผมจะพามาดูค่าเหนื่อยคริสเตียโนต่อปีล่าสุดปัจจุบันนี้นะครับ ว่าคริสเตียโนรับต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโด้ซุปตาร์ลูกหนังชาวโปรตุเกสได้รับสังกัดใหม่โดยเป็นสโมสรอัลนาเซอร์ทีมจากลีกซาอุ ประเทศซาอุดีอาระเบียหลัง CR7 แยกทางกับต้นสังกัดเดิมอย่างแมนยูเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2022 ก่อนฟุตบอลโลกเล็กน้อย เพราะโรนัลโดมีปัญหากับต้นสังกัดเดิมอย่างแมนยูไนเต็ดที่คับแคลงใจกันมาเป็นเวลานานแล้วคริสเตียโนโรนัลโดวัย 37 ปีได้ย้ายไปกับสังกัดใหม่อย่างอัลนาเซอร์ลีกซาอุ โดยสวมเสื้อเบอร์ 7 เป็นกัปตันทีมของอัลนาเซอร์อีกด้วย โดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้กัปตันทีมชาติโปรตุเกสจะมีผลผูกขาดไปจนถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2525 พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตต่อปีประมาณ 200 ล้านยูโร หรือ 177 ล้านปอนด์ต่อปี แล้วยังสร้างสถิติให้กับตัวเองเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกเท่าที่โลกเคยมีมาเลย แล้วการเซ็นสัญญาครั้งนี้ของคริสเตียโนโรนัลโดได้บอกกับสื่อว่าการเล่นฟุตบอลอยู่และอยากลองความท้าทายใหม่ๆในทวีปเอเชีย จึงได้ตกลงไปเล่นที่อานาเซอร์ในลีกซาอุครับแล้วคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูค่าเหนื่อยต่อปีของคริสเตียโนว่ารับอยู่เท่าไหร่ในตอนนี้ แล้วต่อปีต่อเดือนต่อวันต่อวินาทีเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับโดยคิดเป็นเงินไทยว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดได้รับค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่173 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 7,400 ล้านบาท แล้วถ้าคิดค่าเหนื่อยต่อเดือนอยู่ที่ 14.4 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 616 ล้านบาทต่อเดือน แล้วถ้าคิดค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ 3.33 ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 154 ล้านบาทต่อสัปดาห์ ถ้าคิดค่าเหนื่อยต่อวันอยู่ที่ 476 แสนปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านบาทต่อวัน ถ้าคิดค่าเหนื่อยเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 19,982 ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ 910,000 บาทต่อชั่วโมง ถ้าคิดเป็นนาทีอยู่ที่ 330 ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ 15,000 บาทต่อนาที และถ้าคิดค่าเหนื่อยต่อวินาทีอยู่ที่ 5.50 ปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 250 บาทต่อวินาทีครับแล้วนี่ก็คือการเปิดรายได้ค่าเหนื่อยต่อปีของคริสเตียโนโรนัลโดที่ย้ายไปเล่นอาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียที่เป็นสถิติโลกค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกถือว่าสุดยอดเลยโรนัลโดขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบ สวัสดีครับ